สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับนายตั้มทำบัญชี EP 5 นะครับ คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่า สรรพากรรู้ได้ยังไงว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ มาจากช่องทางใดครับ ถึงแม้ว่าคุณจะจดจัดตั้งเป็นบริษัทนิติบุคคลแล้วก็ตาม ไม่เคยนำส่งภาษีเลยก็ตาม และไม่เคยนำส่งแบบแสดงรายการภาษีไม่ว่าช่องทางใดๆก็ตามนะครับ แล้วคุณเองคิดว่าสรรพากรไม่รู้หรอกว่าคุณมีรายได้เท่าไหร่ มาจากช่องทางไหน คุณคิดผิดนะครับ จริงๆแล้วสรรพากรเองมีวิธีการตรวจสอบแหล่งที่มารายได้ของคุณผู้ชม และเครื่องมือในการตรวจสอบหลากหลายไปหมดนะครับ เรามาดูกันครับ 1. กรณีที่คุณเป็นพนักงานประจำบริษัทเองมีหน้าที่ที่จะต้องนำส่งรายได้และภาษีในแต่ละเดือนให้กับสรรพากรนะครับ 2. ใช้ข้อมูลระบบ Big Data หรือ Data Analysis ของสรรพากรเองครับ 3. เว็บไซต์ของกรมสรรพากรเองก็เปิดให้มีช่องทางในการแจ้งเบาะแสการยื่นภาษีที่ไม่ถูกต้อง ผ่านเมนูการแจ้งเบาะแสหรือข้อมูลแหล่งภาษีครับ 4. ตรวจค้นตรวจสอบข้อมูลบนเว็บไซต์ต่างๆหรือแพลตฟอร์มต่างๆ เช่นการไลฟ์สดผ่าน Facebook TikTok Lazada Shopee เอาเล่นๆนะครับ บางทีลูกค้าที่ดูท่านอยู่ อาจจะเป็นสรรพากรเองก็ได้นะครับ 5. ดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆหรือที่เรียกว่า web scraping ครับ 6. คุณผู้ชมเองอาจจะคุ้นหูคุ้นตานะครับกับในระยะเวลาปี 2 ปีที่ผ่านมา เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ในการนำส่งข้อมูลจากสถาบันการเงินให้กับสรรพากรครับ โดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ กรณีที่มีการรับโอนเงินมากกว่า 400 รายการ ต่อบัญชีต่อธนาคารนะครับ และมีจำนวนเงินตั้งแต่ 2 ล้านบาทขึ้นไปสรรพากรจะได้รับข้อมูลจากสถาบันการเงินทันทีนะครับ อีกกรณีหนึ่ง กรณีที่มีการรับโอนเงินตั้งแต่ 3,000 รายการขึ้นไป อันนี้ไม่สนใจเรื่องตัวเงินเลยนะครับ สถาบันการเงินเองก็มีหน้าที่ต้องส่งข้อมูลให้กับสรรพากรด้วยเช่นกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ที่ผมมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องสรรพากรรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่มาจากช่องทางไหน และหาก คุณผู้ชมมีข้อสงสัยข้อแนะนำใดๆเพิ่มเติม สามารถฝากไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายฝากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาด EP ถัดไปครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ